เดี๋ยวเรามาใส่กระจกข้างกันนะครับ จะเป็นห่วงแบบนี้ครับ ซื้อมาจาก ลาซาด้า ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ไม่รวมส่ง จะเริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะครับ การใส่ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ ง่ายๆ ขันน็อตแค่ตัวผู้กับตัวเมียเท่านั้นครับ น็อตตัวเมียจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หมุนด้านบนได้เลยครับ นี้ด้านขวาครับ จากนั้นก็ใช้ประแจปักตายนะครับ ขันด้านบนให้แน่นๆเลยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ
ผมสั่งไฟเลี้ยวมาจากจีนนะครับ สั่งทาง ลาซาด้า ครับ ก็รอประมาณ ห้า วันครับ ของก็มาถึงนะครับ เร็วมากครับ ในไทยไม่มีขายเลยนะครับ นี่เป็นรีโมท โอ้ไฟสว่างมากครับ ก็มีตัวยึดนะครับ เป็นยางครับ เลี้ยวขวา นี่สภาพแสงกลางวันเลยนะครับ ยังมองเห็นได้ชัดเจนอยู่ครับ ถือว่าไฟแรงใช้ได้นะครับ บางยี่ห้อกลางวันนี่แทบมองไม่เห็นครับ ไฟหลังมีหลายแบบนะครับ เขาบอกว่าถ้าบางคนจะซื้อมาสองชุดนะครับ ก็มาจูนหากันได้ครับ ก็จะทำให้กดรีโมทอันเดียวก็ติดได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ
นี่เป็นสายรัดของรีโมทนะครับ อันนี้เป็นของไฟท้ายไฟเลี้ยวครับ คล้องที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเหมือนกันครับ คล้องไว้ด้านหนึ่งแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปรัดได้เลยครับ ผมจะรัดไว้ตรงใกล้ๆคันเร่งแบบนี้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะยึดตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วมันจะต้องมีท่อเหล็กลงมาตรงกลางครับ ถึงจะยึดไว้ได้นะครับ ถ้าเราจะมายึดด้านข้างแบบนี้มันก็ดูแปลกๆไปหน่อยครับ เอ่อ เดี๋ยวคงจะต้อง ทำท่อลงมาครับ ไม่ก็ฝังไว้ที่ตรงพลาสติกตรงนี้เลยครับ ผมถอดฝาออกมานะครับ กำลังจะดูว่าจะต่อท่อลงมายังไงครับ สรุปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวิธีนะครับ ก็นั่งคิดนอนคิดอยู่ทั้งคืนครับ ก็เดี๋ยวจะใช้เหล็กแบนแทนนะครับ เจาะรูทั้งสองด้านให้ได้ขนาดตรงกับจุดที่เราจะยึดนะครับ พ่นสีดำนะครับ ก็หาแนวยึดนะครับ เอาลงมากลางๆหน่อยครับ จะได้ไม่ติดด้านบนครับ เดี๋ยวเราจะป้ายจระบีก่อนนะครับ แล้วก็ไปทาตรงรูที่เจาะนะครับ เพื่อป้องกันสนิมด้วยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย จากที่ตอนแรกจะยึดแนวตั้งนะครับ คราวนี้เราจะมายึดแนวนอนแทนครับ แต่ว่าวิธีนี้จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนวิธียึดใหม่ครับ โดยใช้เข็มขัดรัดสายแบบนี้นะครับ ยึดแทนตัวเดิมครับ ก็ง่ายๆเลยครับ คล้องที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็คล้องเข้ากับเหล็กแบนครับ แล้วก็รูดยึดได้เลยครับ วิธีนี้จะมีข้อดีนะครับ ก็คือดีกว่ายางรัดที่เขาให้มานะครับ แบบนี้ก็กันขโมยได้ด้วยครับ เพราะว่าค่อนข้างจะดึงออกได้ยากกว่าครับ รูดให้แน่นๆทั้งสองด้านนะครับ ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ ก็ทำการตัดส่วนเกินออกนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ แน่นหนาแล้วครับ ทดสอบไฟเลี้ยว อันนี้ในที่แสงน้อยนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนมากครับ เรียกว่าแสบตากันเลยทีเดียว ไฟหนึ่งดวงคือเปิดทิ้งไว้อยู่นะครับ ถ้าจะปิดก็กดหนึ่งครั้งครับ กดสองครั้งนะครับ เป็นการเปิดเครื่อง แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวได้เลยนะครับ ที่รีโมทตรงนี้ไม่มีสวิตช์นะครับ อันนี้เปิดไฟเลี้ยวขวา ต้องการปิดก็ กดอีกครั้งหนึ่งครับ เลี้ยวซ้าย ปิดเลี้ยวซ้าย อันนี้เป็นไฟท้ายนะครับ มีหลายแบบเลยครับ เวลาเรากดไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเราลืมปิดมันจะดับไปเองครับ เปิดไฟเลี้ยวให้ดูในที่กลางแจ้งนะครับ แสงที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ ให้ดูระยะไกลนะครับ อันนี้เป็นไฟท้ายไม่ใช่ไฟเบรกนะครับ